เด็กมันก็จ้องจะเอา
เกมเพิ่งเริ่มมาได้ประมาณหนึ่งนาทีครับครึ่งแรก สีแดงกระทิงนองนอยครับ หนองสโหนสีส้ม
น่ารักมาก
มีน้ำเงินสลับ
เดี๋ยวให้ติ๊กเดี๋ยวให้ติ๊ก ไอ้อู๊ด
อ่าตอนนี้
เร็วๆเลย
ฝั่งนี้ก็ เหนียวไก่ เอฟ ซี กับ อบต.เสงี่ยม กระทิงน้อยๆได้แต่มุมครับถึงฝั่งนี้
นี่ ไอ้มอสไม่ต้องไปถามใครบอกถามลูกสาวตัวเองก่อนเออไปดัดทำไม สุมันยังดัดเลยไม่ต้องอะไรแล้ว เมียบอยมันยังดัดเลย
ฝ่ามือผู้รักษาประตูครับตรงนี้
เราก็อยากให้แบบว่าหน้าเรียว
สำหรับประชาชนทั่วไปนี่ จะ เริ่ม ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งครับประชาชนทั่วไป รอบแปดทีม โอ้จับบอลยาวมายังได้บอลอยู่ครับกระทิงน้อย คืนหลังมาให้กับ หมายเลขเจ็ดครับ วิทยวัฒน์เสือด้วง สาวโตเล่นมา ให้กับหมายเลขห้าครับวัชรพงษ์อยู่เย็นป่าไปเข้าทางของ ฝั่งโน้นนะครับหนองสโหน ซัดไกลแล้วครับแม่โดนสกัดออกมาได้ทุ่มครับหนองสโหน โดยหมายเลขสี่ครับวัชรพลบางใบ ทุ่มไปโดนมงสกัดออกมาไปเร็วแล้วครับลูกนี้หมายเลขหกกระทิงน้อย อภิรักษ์
เออมาจับตลาดชนะไง มาเจอที่หนึ่งไอ้นี่มันที่หนึ่งในสายอีกสายนึงไงไฟเลยนะ ที่หนึ่งสาย สายซีเจอที่หนึ่งสายบี
เป๋าตังเป็นตังมวยวะ
ผู้ตัดสินให้ ทางฝั่งทีมหนองสโหนได้ทุ่มครับ ทุ่มมา ให้กับกสิทธิ์ครับกสิทธิ์นาคคุ้ม โดนทิ้งน้อยจับได้ใจเลยไปครับหมายเลขแปด วัชรพลศรีแก้ว โดนตัดได้หนองสโหน ลูกบอลอยู่ที่ มงคลชัย คงทัพ ซัดไม่ตรงกรอบครับตรงนี้ ครึ่งแรกครับสิบห้าปีชาย
ก็รอบรองอย่างเดียวเลย แล้วก็ชิง
จบจาก คู่ กระทิงน้อยกับหนองสโหนแล้วก็จะเป็นลางหมูจูเนียร์บางลาดครับ รอบแปดทีม
เวลาเรา
ลางหมูจูเนียร์กับบางลาดเตรียมตัวนะครับ
ปีนี้ผู้หญิงเยอะมาก ว่า
เอาได้บอลแล้วครับลูกนี้กระทิงน้อยมาแถวสองยิงครับ แหมเฉียดเสาไปนิดเดียว เริ่ม ฝั่งนี้ฟุตบอลหญิง เหนียวไก่ เอฟ ซี กับอตเสงี่ยมครับ เหนียวไก่ก็จะเป็นเสื้อเอี้ยมหรือเปล่า อตเสงี่ยม เสื้อสีน้ำเงินครับ กระทิงน้อยๆ เปิดมาได้ครับลูกนี้ให้แม็กเลขเก้าครับมงคลชัยโดนหนองสโหนแย่งไปได้ครับมงคลชัยได้บอลครับมงคลชัยจิ้มทะลุออกซ้ายไป เข้ากลางมาให้กับ หมายเลขแปดครับวัชรพลศรีแก้ว ลูกย้อนหลังมาทางวิทยวัฒน์เสือด้วงเปิดมา มงคลชัยกระดกไป ไม่ผ่านกองหลังหนองสโหนมงเคลียร์ออกมา เอาซัดเต็มข้อแล้วครับแม่ลูกนี้ โดนผู้เล่น ออกไปครับ จบจากคู่หนองสโหนกับกระทิงน้องน้อยแล้วก็ รอบแปดทีมล้างหมูพบกับบางลาดเตรียมตัวนะครับ สิบห้าปี จบจากคู่กระทิงน้อยหนองสโหนแล้วเป็นบางลาด กับรางหมู กระทิงน้อยพาบอลมาอ้าวโดนจิ้มหนีมา ถึงก่อนครับหนองสโหนหลบมาผู้รักษาประตูสวนยาวไปเลยครับ เจอพวกเดียวกันแล้ว เจอยะ ดูป้ายอะ ฝากมาที่หมายเลขสิบเจ็ดครับแม่ หนองสโหนพงศกรกาลเวก หนองสโหนบุกมาทางขวา ไม่ได้ครับบอลออกไปครับ หนองสโหนได้ทุ่มครับลูกนี้ โอ้โดนหมงโตยิงซ้ำไปอีกทีหัวประตูปัดได้ครับ โอ้โห ปฏิกิริยาไวทั้งคู่ทั้งคนยิงและคนเซฟครับ แต่มุมของหนองสโหนครับ พงศกรกาลเวก ปาดมาลูกนี้ข้ามหัวออกไปครับ เริ่มเกมใหม่ครับกระทิงน้องน้อย วิทยวัฒน์เสือด้วง เปิดมาให้ มงคลชัย ไม่ผ่านหนองสโหนเคลียร์ออกมา วัชรพงษ์อยู่เย็นจะทุ่มครับตรงนี้ วัชรพงษ์อยู่เย็นทุ่มไป โดนหนองสโหนมงเอาลูกบอลลงได้ครับไม่ออก ไปได้ด้วยครับตรงนี้ จ่ายไม่ทะลุครับ ติดวิทยวัฒน์เสือด้วงมาตรงนี้ ตะวันพัสริครับผู้สาวประตู ต่อมาให้กับ โอ้ตรงนี้เซฟมาได้ซ้ำเคลียร์ออกมาได้ครับตรงนี้ บอลอยู่ที่วัชรพงศ์อยู่เย็นออกซ้ายไป วิทยวัฒน์เปิดไกลไปหน้าประตูไม่ผ่านกองหลังเขา หนองสโหนครับ ถึงน้อยๆในบอลเปิดเอ้าตรงนี้มง ไปทันไหมหมายเลขหก อภิรักษ์กิ่งฉายครับ ตามแล้วผู้ตัดสินอัตพลศรีพระขวัญนเวทหมดครึ่งแรกครับ เสมอกันอยู่ครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับ พักสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ